อ๋อถ่ายแต่ไม่เห็นหน้ามึงตัดหน้าล่ะ มึงตัดอย่างเงี้ยมึงเย็บเก็บอะไรตัด เหน่ จบด้วยดังจบด้วยดังตบแป้นด้วย
เบล
ตบหน้ากิ้งอะไรเฮีย
กูชอบท่าที่มือเนี่ย
เมื่อกี้นะ
อืม
ขับพลิกมันเน้นต้นอะไรเฮีย
โห
ลองเตะใส่หน้าปังไอ้เหี้ยหน้าง่าย นาฬิกาตีปาก แป้นแม่งเอง ดังๆแป้นหลุดใส่ไล่เลยที่ ต้องใช้โซ่เนี่ย ต้องใช้ไอ้
แต่ที่รู้กูมีคลิปไปลง YouTube แล้วแหละ
เหี้ยหลงด้วย
พายไปยืนเป็นตัวประกอบให้มันหักลบนะ
แม่งทำอะไรจะทำหัว โอ้ยมึงวิ่งลงไปแล้วก็ดัง มึงยืนอีกวิ่งไม่ถนัด ไอ้เหี้ยมันก็ไม่เท่อะ แขนดิ เดี๋ยวกูวนให้ดูก่อน เออ มึงต้องหันตามกู